สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ มื้อนี้อยู่กับ ช่องชายหล่าพาเพลินเช่นเคยครับ มื้อนี้
ตามสะดวกสบาย
พามาเบิ่ง เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับติดสติกเกอร์ ซูเปอร์สองร้อยครับ อยู่กับทีมงานทางสารคามครับ มาจกทางบุรีรัมย์ครับ ลอกดิน ลอกนาครับ ลอกนาแถวบุรีรัมย์ครับ นี่ก็จะเป็นเดก้าครับ ร้อยเก้าห้าครับ ตอนนี้รอบเร็วจัดครับ นี่ออกจากอู่ เฉลิมเด่นการช่าง บอครับ กู้มันครับผม
รู้รู้ อันนี้เด้อ
<laughs> ยังอีก
พุทโธพุทโธ สิบปีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว หัวใจหยุดแล้วสิบปีแล้ว
เมื่อเราจะก็บอกไปทั่วเนาะ
โอ้ หาแต่เขาปอดเราเขาด่าคุณด้วย
แปดปีครับ ยังแจ๋วอยู่ โกเบครับร้อยสี่สิบครับคันนี้ อ่าเต็มแล้วครับ เต็มแล้ว ไปได้ โอ้เต็มกล้องครับ นี่ จ่าเจนับ เฮ้ย มีงูดินนะครับ แต่จะนับเลย โอ้ นิ่มๆอยู่ครับ หลายปีแล้วก็ยังนิ่มอยู่ ทำงานไม่ค่อยหนักครับ รถลอกนาทำงานไม่ค่อยหนักครับ บูมอาร์มยังสวยครับ ไม่มีแตกร้าวครับ เถ้าแก่ทีมงานนี่ใจดีครับ ผมเคยวิ่งด้วยอยู่ มานะครับ เจ้าซูโม่ครับ เก่าแต่เก่าครับผม เก่าแต่เก่าครับ ทีมงานนี้วิ่งสองงานครับ ทีมงานยังไม่มาครับ ทีมงานอีกหลายๆท่านยังไม่มา วันนี้วิ่งสองอันครับ โอ้ ตักเร็วมากครับ กระบอกไม่มีเยิ้มครับ แจ๋วๆเลย ดูท่าทางนี้เปลี่ยนซีลมาใหม่ครับ ซีลใหม่ๆอยู่เลยครับ เอวแน่นครับ เก่าแต่เก่าครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ